สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มื้อนี้สิมาแนะนำเสนอ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกัน ปลาทูค่ะ สิแกะปลาทู อันนี้ครก เดี๋ยวก่อนเด้อ ปรับกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แนมเห็นบ่ กระเทียมที่เผาแล้วพี่น้อง กระเทียมที่เผาแล้ว มันจะหอม ที่เผาแล้ว บักพริกที่เผาแล้ว ที่จี่นะพี่น้อง ล้างมือก่อนเด้อ เปื้อน และก็ตำ ตำให้ละเอียด ปิดหูดังก่อน ตำ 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 ที่จริงอะจี่หอมไว้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหอมแขก มันก็เลยนานสุก ต้องตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียด แนมเห็นปะพี่น้อง จี้ใกล้โพดปะ อันนี้ปลาทูเฮา ปลาทูสองโต สิแกะเด้อพี่น้อง แกะอันปลาทูทอด คันบ่ทอดกับปิ้งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่รัศมีทอดไว้แล้ว แกะเอาแต่เนื้อมัน คำๆ เบิ่งอย่าติด ต้องใส่แว่นตาพร้อม แล้วก็ขยำ ขยำ เดี๋ยวสิติดคอ ก้างเล็กก้างน้อย สองโตค่ะ หน่อไม้ส้มหั้นเฮาต้องต้มก่อนนะคะ จั่งสิได้มาซุปได้ หน่อไม้ส้มเฮาได้มา แต่หน่อไม้ส้มบ้านๆ เขาสับมา หมู่เอามาให้จากเมืองกาญ เขาสับเป็นฝอยๆ ค่ะ เฮาก็มาคั้น คั้นล้างซะก่อน คั้นล้าง ล้างแล้วก็มาต้มใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง มันจั่งสิบ่ส้ม ต้มรินน้ำถิ่ม ต้มสองเทื่อพุ้นนะพี่น้อง บ่ต้มเทื่อเดียวเด้อ ย้านมันส้มหั้นนะ บ่มักส้ม บางคนเขาก็มักส้ม คันว่าหน่อไม้ส้มเฮาคั้นเองเนาะ เฮาดองเองนะ พอมันเป็นแล้วมันบ่เปรี้ยวหลายก็ซุปได้เลย เขาเจ้าว่า แต่รัศมีหั้นบ่เฮ็ดจั่งซั้น ต้องต้มมันจืดก่อน เป็นโรคจิตมักล้างมือ ตำ ตำนาน ใส่สองโตไปได้ประหยัดบ่แซ่บ ตำนาน ตำจนละเอียด เพิ่นว่า คันเฮาเห็นก้างเฮาก็หยิบออก ก้าง ตำนาน ตำจนละเอียด อันนี้ชูรส อูมามิ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คันบ่พอก็จั่งใส่ใหม่ค่ะ อันนี้คือหน่อไม้ส้มที่เฮาต้มแล้วพี่น้อง ก็มาตำใส่กัน ยุงก็หลายหลายแหม อยู่หลังบ้าน บ่มักฉีดยากันยุงนะ มันเป็นสารเคมี ตำใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ใส่ปลาแดกเด้ มันสิสาบเขาเจ้าว่า แต่รัศมีก็สิตำใส่น้ำปลา แต่อย่าเพิ่งใส่น้ำปลา เฮาซิมเบิ่งซะก่อน เพราะหน่อไม้ส้มมันก็เค็ม ซิมเบิ่งซะก่อนเด้อ จาง ต้องใส่น้ำปลา จาง จางอะลีอะลอ จางหลาย ใส่น้ำปลากับเกลือ คือมันบ่มีรสชาติอีหยังเลย เพราะเฮาต้มจืดเกินไปไงพี่น้อง มันไม่มีรสชาติอะไรเลย อันนี้คือเกลือ บ่ใส่หลายดอก เดี๋ยวมันสิเอ็ม อูมามิ ใส่มือนะคะ อยากสิเค็มซ้ำพี่น้อง เกลือ ขาดรสอูมามิจักหน่อย พอ รสชาติอูมามิ แซ่บนัว นึ่งข้าวไว้พร้อมเลย เป็นคนที่มักล้างมือเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังก็มักล้างมือ ล้างมือ คือสิแซ่บแล้วค่ะ ใส่ผักก่อนเด้อ ใส่ผักก่อน ธรรมดานะใส่ผักชี แต่ว่าบ่มีผักชีก็ใส่ผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ โอ้ มือบัง มือบังกล้องพี่น้อง ใส่ผักหอมเปรย์ก็หอมคือกัน เวลาตำบักหุ่งบักเหิง รัศมีก็มักใส่ผักหอมเปรย์ มันแซ่บ มันหอม หอม ธรรมดาใส่ผักชีนะ มันบ่มีผักชี ขี้คร้านไปซื้อ มันฮ้อน แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้วนะคะ